สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์168อำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Z800 นะครับ คันนี้ปีคศ 2013 แท้นะครับผม เป็นตัวสีเขียวสีส้มดำนะครับผม ของแต่งคันนี้มาพร้อมท่อนะครับผม ยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ มีกันสะบัด YSS นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 23,000นะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ
ไฟไม่มีโชว์นะครับ
ประมาณนี้นะครับผมสีสูบนะครับ เล่มครบโอนนะครับ เล่มสวยนะครับ ไม่มีประวัติล้มชนหนักนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ ขายสดนะครับผม รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รูปเพิ่มเติมผมลงไว้ที่เพจนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ